จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อฉันมาเป็นนักโทษในคุกแห่งนี้และต้องทำตามกฎแปลกๆหกข้อและมีผู้คุมสุดน่ากลัวกับชิ้นส่วนมนุษย์ฉันจะรอดไปได้หรือไม่โปรดติดตามกฎข้อแรกในทุกๆเช้าคุณต้องตื่นเวลาเจ็ดโมงตรงเพราะถ้าคุณตื่นไม่ตรงเวลาคุณจะถูกใช้งานอย่างหนักกฎข้อที่สองในเวลาสิบโมงของทุกวันจะเป็นเวลาเริ่มงานของนักโทษและงานนั้นก็คือตรวจกล่องวัสดุให้เรียบร้อยกฎข้อที่สามในเวลาตอนเที่ยงจะถึงเวลากินข้าวของนักโทษนำอาหารกลางวันไปให้นักโทษที่อยู่ห้องขังเดี่ยวกฎข้อที่สี่คุณควรทำความรู้จักหรือมีเพื่อนสนิทเอาไว้เพราะเพื่อนสนิทคนนั้นจะช่วยคุณในวันนี้กฎข้อที่ห้าในเวลากลางดึกถ้าพวกคุณออกมาเจอตำรวจเลิงในเวลาตีสามของทุกวันถ้าเขาขอให้คุณช่วยยกของคุณต้องตอบตกลงถ้าคุณไม่ตอบตกลงกฎข้อที่หกจะมีรูปปั้นตำรวจและในทุกเวลาตีสี่รูปปั้นนั้นจะหายไปให้คุณหาที่ซ่อนแล้วกลับไปในที่ห้องขังถ้าทุกคนอยากให้ผมรอดออกจากคุกแห่งนี้ให้ทุกคนทำการกดไลค์และกดติดตามและกดกระดิ่งผมจะรอดออกไปจากคุกนี้เพราะว่าประตูมันจะเปิดกดให้ทีนะถ้ากดแล้วประตูมันจะเปิดอ่ะกดไลค์แล้วกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยกดยังกดให้ทีกดให้หน่อยผมจะรอดอ่ะถ้าคุณกดอ่ะถ้าผมรอดนะถ้าคุณอยากให้ผมรอดหรือเปล่าเฮ้ย แสดงว่าคุณกดติดตามให้ผมสินะผมรอดแล้วเย้ไปดีกว่า ไม่ฉันออกคุกไม่ได้มันติดคุกใหญ่ เฮ้ย นี่ฉันเป็นนักโทษเหรอเนี่ย ไม่น่าเลย ไม่น่าทำผิดเลยอ่ะ ฉันต้องมาเป็นนักโทษแบบนี้ เฮ้ย ไม่อยากเป็นนักโทษเลย อะไรอ่ะ กฎแปลกๆของนักโทษ มันคือกฎของนักโทษสินะ ไหน ขออ่านหน่อยละกัน กฎข้อที่หนึ่ง ในทุกๆเช้าคุณต้องตื่นเวลาเจ็ดโมงตรงเพราะถ้าคุณตื่นไม่ตรงเวลาคุณจะถูกใช้แรงงานอย่างหนัก โอ้ยไม่เอาอ่ะ วันแรกก็จะทำให้หนักแล้วเหรอไม่เอาไม่อยากทำงานหนักอ่ะ เฮ้ย ว่าแต่อะไรอ่ะเฉลยกฎข้อที่หนึ่ง เก็บไว้ก่อนแล้วกัน้
โอ ย ไอ้พวกนักโทษทั้งหลาย ตื่นก็ได้แล้วตื่นก็ได้แล้ว ถึงเวลาของพวกแกแล้วเอาละตื่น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 
โอเค โอ้ย
ตื่นตื่นกันให้หมดตื่นตื่น
โอ้ยเอาละ
โอ้ย ขี้ตายังติดอยู่เลยอ่ะ
อ๋อพอดี
ทำความสะอาดให้เสร็จก่อนสิ
ครับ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  ล้างหน้าล้างตา โอเค อะไรอ่ะเฉลยกฎข้อที่หนึ่ง เฉลยกฎข้อที่หนึ่งคนที่มาลากคุณออกไปชายคนนั้นเขาคือผู้คุมที่ได้ตายไปแล้วและก่อนเขาตายเขาเป็นผู้คุมที่คอยมาปลุกนักโทษในทุกๆเวลาเจ็ดโมงวิธีแก้นำอาหารและน้ำไปขอขมาที่ต้นไม้ต้นใดสักแห่งและควรตื่นให้ตรงเวลาหลังจากนั้นเขาจะหายไปแต่ถ้าคุณยังตื่นไม่ตรงเวลาเขาจะมาหาคุณอย่าบอกนะว่า นักโทษคนนั้นไม่ใช่ตำรวจคนนั้น เขาเป็น โห เขาเป็นผีแล้วเนี่ย พูดแล้วน่ากลัว
โอ้ยเสร็จยัง
เออเสร็จแล้วครับเราต้อง
เอามาแล้ว
เราต้องไป
เริ่มจะสายแล้ว
เราต้องไปหาของขมา อ่าว่าแต่ห้องครัวไปทางไหนล่ะครับผู้คุม
ห้องครัวเหรอ ตามฉันมา
ใช่ครับ ครับ ได้เลยครับ
นี่ไงถึงแล้ว
อ๋อห้องครัวสินะ เอ่อสวัสดีครับเชฟ
เออ เออหวัดดีหวัดดี
เอ่อ พอดีมีของเอาไว้ไหว้ศาลเจ้าไหมครับ
ของไว้ไหว้ศาลเจ้าเหรอ
ใช่ครับที่เอาไว้ขอขมาได้ครับมีไหมแบบน้ำแดงกับ
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอ ดูให้กัน
น้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขนมปังไหว้ไม่ได้ศาลเจ้าอาหารแห้งแป๊บหนึ่งนะ นี่ไงของไหว้สำหรับศาลเจ้าเอากี่ขวดอะ
เอาขวดเดียวครับ
ขวดเดียวเนาะอ่ะ วันหนึ่ง
โอเค
แล้วก็มีเนื้อหมูใหญ่
โอเค โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับครับผม
ต้นไม้เหรอ อืมต้นไม้ อ่า
โอ้ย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 เชฟเชฟ
โอ้ว่าไงว่าไง
ขอขอของกินหน่อยดิอะไรก็ได้อะ
ของกินเหรอ
เออ
นะ
อา
น้ำแดงก่อนแล้วกัน่
ว่าไง
พอดีพาไปที่ต้นไม้ได้ไหมครับ
โอ้ได้สิได้สิไม่มีปัญหาตามมา
เอา
ปกติก็จะเป็นห้องไอ้อะไรนะต้นไม้ทำไมอะ
เอาธนาพาผมไปไหนครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
พาไปไหนล่ะครับ
เอาเป็นต้นไม้ไง
ทางไหนอ่ะ
ทางนี้ไงแกไปไหนอะ
อ๋อ โอเค โอเคต้นไม้ต้นไม้ นี่ฉันอยู่กับผีแล้วเนี่ยน่ากลัวเป็นบ้าเลยหุยมีรูปปั้นด้วย โอ้ย โหของเกะกงเกะกะจริงๆเลยอ่ะ
โอ้ยทำเสร็จแล้วแล้วอย่าลืมมาเก็บของด้วยแหละ
อ๋อนี่คือที่ทำงานของเราเหรอ โอเค เฮ้ยฉันเป็นนักโทษเหรอเนี่ย ไม่คิดเลย
โอ้ยนะโมนะโม อย่าลืมไหว้เสียด้วยล่ะ
คร
ฉันัมา
บ อุ้ยศาลเจ้านี่สินะ งั้น เอาน้ำแดงไปก่อนไปเลยนะครับน้ำแดง แล้วก็ อ่ะถวายหูโอเค อืม ครับงั้นก็ไหว้ อ่าขอให้ไป ที่ชอบที่ชอบนะครับ ขอให้ไปที่ชอบที่ชอบนะ เอ้า หายไปแล้ว โอ้เฮ้ยมีนังมีสมุดให้เราด้วย เฉลยกฎข้อที่สอง อันนี้คือเฉลยกฎข้อแรกเนาะเราอ่านไปแล้ว งั้นเราไม่ใช้ละ โอเค งั้นเราอ่านกฎข้อที่สองต่อเลยดีกว่ากฎข้อที่สองในเวลาสิบโมงของทุกวันจะเป็นเวลาเริ่มงานของนักโทษและงานนั้นก็คือการตรวจกล่องวัสดุ ว่าเรียบร้อยดีหรือไม่และถ้าคุณ ไม่และคุณไม่ควรเปิดดูของข้างในนั้น ฝนตกอ่ะ โอ้ยไม่อยากให้ฝนตกเลยเปียกขนาดนี้โอ้ยเดี๋ยวมันก็หยุดตกแล้วมั้ง นี่ไงของเขาบอกว่าเราห้ามดูของในกล่องนี้ เฮ้ย ทำไมเราต้องดูด้วยอ่ะไม่ดูหรอก ทำตาม จัดไม่เป็นระเบียบเลย โอเค โอ้เสียงฟ้าโคตรดังเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวฝนก็หยุดตกแล้วมั้ง ตกหนักขนาดนี้แป๊บแป๊บแต่ฝนตกหนักมันจะหยุดไว โอเคเก็บของให้เรียบร้อย เก็บของให้เรียบร้อยโอเคเป็นระเบียบแล้วสิเนาะ เราไม่ควรดูของข้างในกล่องนี้ โอเคเฉลยกฎข้อที่สองคุกแห่งนี้เปิด เอ้ยคุกแห่งนี้เป็นที่คอยส่งของให้กับตลาดมืดและของในกล่องนั้นจะมียาเสพติดและอวัยวะส่วนต่างๆของมนุษย์รวมไปถึงของผิดกฎหมายต่างๆฮะ ในกล่องพวกนี้มี ชิ้นส่วนมนุษย์เหรอ ยาเสพติด เนื้อมนุษย์ ดวงตา แล้วก็ทรายจากศพ โอ้ยทรายจากศพ โอ้ โอ้ยเนื้อมนุษย์โอ้ยน่ากลัวไม่ยุ่งดีกว่าคุกนี้บ้าเลยวะเนี่ย ส่งของยาเสพติด ของมนุษย์อีกอย่าโอ้ยไม่เอาไม่เอาโอ้ยอ่านกฎข้อต่อไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ว่าแต่ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ามีสมุดอะไรอ่ะเฉลยกฎข้อที่สาม เฮ้ยมีเฉลยด้วยเก็บไว้ก่อน ทิ้งไว้งั้นแหละไม่เอาละ โอเคอ่านกฎข้อต่อไป กฎข้อที่สามในทุกเวลาตอนเที่ยง ในทุกเวลาตอนเที่ยง จะถึงเวลากินข้าวขอให้นักโทษนำอาหารกลางวันไปให้ กับนักโทษที่อยู่ในคุกขังเดี่ยว อ๋อ เราต้องเอาอาหารไปให้คุกขังเดี่ยว แล้วว่าแต่คุกขังเดี่ยวอยู่ไหนนะ ถามเชฟดูแล้วกัน สวัสดีครับเชฟ พอดี
อืมว่าไง
ผมจะเอาของเอาน้ำอาหารไปให้กับอ่าคุกขังเดี่ยวครับนักโทษอยู่ในคุกขังเดี่ยวครับ มีไหมครับน้ำอาหาร
น้ำอาหารเนาะน้ำอาหาร
ใช่ครับ
ดูก่อนนะน้ำอาหารน้ำอาหารเอาอาหารแบบไหนดีอะ
เอาปกติครับที่กินได้อะครับน้ำอาหารอะ
ปกติกินได้เหรอ
ใช่ครับ
น้ำงั้นน้ำเอามีน้ำเดียวที่นี่ก็น้ำแดงไว้ก่อนแล้วกัน
อุ้ย น้ำแดงเหรอ เออน่าจะได้แหละมั้งกินได้แหละ
แล้วก็อาหารก็มีฮอทดอกนะ เอา
หยิบหยิบไม่ได้อะครับหยิบให้หน่อยครับโอเคได้ละ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมผมครับ
เออแล้วว่าแต่คุก ขังเดี่ยวเขาอยู่ไหนเหรอ
คุกขังเดี่ยวเหรอ
รู้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เดินทางแถวนี้ด้วยดิไม่รู้เหมือนกันนะลองเดินไปทั่วๆดูอาจจะเจอก็ได้
โอเคโอเคครับ อืมเฮ้ย อันนี้หรือเปล่าอ่ะ คุกขังเดียว อ่านกฎข้อที่สามก่อนดีกว่าเฉลยข้อที่สาม นักโทษที่อยู่ห้อง ขังคุกขังเดี่ยวเขาเขาคนนั้นเป็นแพะรับบาปที่ถูกใส่ร้ายเพราะว่าได้ทำการฆาตกรรมหญิงสาวเพราะว่าหน้าตาของเขาดูโหดูโหดและร่างกายของเขาแข็งแรงมากเขาเลยถูกใส่ใส่ร้ายและจับไว้ในห้องนั้นเพราะไม่ให้เขาออกมาพูดความจริง ฮะ เฮ้ยน่าสงสารจริงๆเลยอ่ะคนแบบนี้ เฮ้ย เอาละโดนใส่ร้ายสินะอุ้ยหน้าหน้าตาก็โหดจริงๆด้วยอ่ะอุ้ย ว่าแล้วทำไมถึงถูกถูกถูกใส่ร้าย
อะไร
นี่ครับน้ำอาหารครับ กินให้อร่อยนะครับได้ยินว่าคุณถูกใส่ร้ายเหรอ
ใช่ ฉันโดนใส่ร้าย
โหน่าสงสารจังเลย เฮ้ย คุณก็เข้าใจว่าหน้าตาคุณอาจจะดูโหดแต่ผมคิดว่า คุณน่าจะเป็นคนดีนะ อืม งั้นผมไปก่อนแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งไป
ครับว่า
เอาเจ้านี่ไปนะ
ครับ
แล้วก็ ของพวกนี้น่ะเอาไปให้นักโทษที่อยู่ห้องสอง ใช้ป้องกันตัวนะ
โอเคครับ ขอบเฮ้ยเฉลยกฎข้อที่สี่ขอบคุณมากครับ
แล้วเจอกัน
เฮ้ย อะไรอ่ะเขาให้ผงอะไรมาเนี่ยผงดินปืนทำไมอ่ะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะหรือว่าเกี่ยวกับเอาไว้แบบเนื้อมนุษย์เนื้อมนุษย์หรือเปล่าวะน่ากลัว โอ้ยช่างเถอะอ่านกฎข้อที่สี่ต่อแล้วกัน กฎข้อที่สี่คุณควรทำความรู้จักหรือมีเพื่อนสนิทเอาไว้เพราะเพื่อนสนิทของคุณนั้นจะช่วยคุณในวันนี้เพื่อนสนิทเหรอ อืมทำความรู้จักเหรอ อืมไม่แน่ใจอ่ะงั้น อ่านกฎข้อที่สี่ดีกว่า เฉลยข้อที่สี่เฉลยกฎข้อที่สี่ถ้าคุณมีเพื่อนเขาจะช่วยคุณได้เยอะแต่ถ้า ไม่มีคุณจะโดดคุณจะโดดเดี่ยวและทำงานหนักอุ้ยไม่อยากทำงานคนเดียวอ่ะ หาเพื่อนดีกว่าเชฟครับ
เออ
มีกุญแจ
ว่าไง
มีกุญแจห้องนี้ไหมครับ
กุญแจห้องนี้เหรอ
ครับ
ในกล่องปะวะ ไม่รู้ดิไม่เป็นตำรวจนะเป็นเชฟน่ะไปเดินหาดูแถวนี้มีปะวะตำรวจสักคนหนึ่งอะ
แต่ว่าตำรวจที่เปิดให้เราเขาก็ไปที่ชอบที่ชอบแล้วอะแล้วเขาไม่เปิดห้องนี้แล้วจะเข้าไปยังไงอะ มีตำรวจอีกไหมเนาะ
นั่นสิ
อืม
อืมมันมีคนหนึ่งอยู่นะชื่ออะไรเลิงๆเนี่ยแหละ
คุณตำรวจได้เหรอ
นู่นไงน่ะ
เฮ้ยไปขอไปบอกให้เขาเปิด
เอาหัว
อ่าคุณตำรวจครับ
โอ้ยังไงใครเนี่ย
อ๋อพอดีมีนักโทษยังไม่ออกมาจากห้องขังแล้วครับ
อ๋อแล้วทำไมเชฟไม่มาทำอาหารเนี่ย
อ๋อผมไปเอาของครับผมไปเอาของ
ไหนคนไหนยังไม่ออกให้ตายสิ
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
นี่คุก คุกก็มีกฎระเบียบทำไมไม่ทำตามกันนะ
นี่ครับนี่ครับ
เฮ้ยไอ้นักโทษศูนย์สอง อยู่เปล่าออกมา
อะไรเนี่ย
กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ย
เราต้อง
กำลังสนุกเลย
เราต้องขอเขาเป็นเพื่อน เฮ้ย เขาถึงเขาถึงจะช่วยเราได้ดีมากขึ้นเราไม่อยากโดดเดี่ยว นี่นาย
อ๋อมีอะไร
นายมาเป็นเพื่อนกับฉันได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เอาไม่ได้ง่ายอย่าง
มานอนต่อเดี๋ยว
ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนี่หว่าเฮ้ย นาย มาเป็นเพื่อนกับฉันเถอะนะ
อะไร ก็บอกว่าไม่ไงไม่อยากมีเพื่อนอยากอยู่คนเดียว
เฮ้ยจริงสิเรามีอันนี้ด้วย ที่เขาให้มาจากห้องนั้นแต่ว่าฉันมีไอ้นี่อ่ะ
ไหนอ่ะเอ้ยนายไม่ได้มาได้ไงอ่ะ
เขา อ๋อคือพอดีผมได้มาจาก คนข้างล่างอะครับ
อ่ะคนที่ติดอยู่ในห้องขังเดียวอะนะ
ใช่ครับ
ฉันจะให้นายเป็นกรณีพิเศษแล้วกันเป็นเพื่อนก็ได้
เฮ้ย โอเค ฉันเป็นเพื่อนแล้ว แล้วแล้วเขาจะช่วยอะไรเราได้วะ ดูหน้าตาไม่น่าจะช่วยได้หรอกมั้ง
แลกกันนี่ไหมอ่ะฉันมีนี่ให้นายอยู่นะ
เฮ้ย ไหนครับคืออะไรอ่ะ
ฉันไม่ได้ใช้อ่ะมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะเห็นมันอยู่ในห้องนานแล้ว
เฉลยกฎข้อที่ห้าเฮ้ยเขาช่วยเราได้จริงด้วย ขอบคุณมากครับ
มีอะไรก็มาเรียกแล้วกัน
กฎข้อที่สี่เราโยนทิ้งแล้วกัน โอเคกฎข้อที่กฎข้อที่ห้าหรอ กฎข้อที่ห้าในเวลากลางดึกถ้าพวกคุณออกมาเจอตำรวจเลิงในเวลาตีสามของทุกวันถ้าเขาขอให้คุณช่วยยกของคุณต้องตอบตกลงถ้าคุณไม่ตอบตกลง <sighs> เราต้องให้เขาช่วยเหรอ ถ้าไม่เขาไม่ตอบตกลงเราจะโดนอะไรวะเนี่ยเออช่วยเขาก่อนเถอะเขาจะมาขอเราช่วยอ่ะคนนั้นแน่เลยตำรวจเลิงอ่ะ เฉลยกฎข้อที่ห้าคุณตำรวจเลิงเขาเป็นผู้คุมที่นิสัยดีที่สุดในคุกแห่งนี้คุณควรช่วยเขาแต่ถ้าคุณตอบปฏิเสธเขาจะกดคุณและวันถัดไปเขาจะใช้แรงงานคุณอย่างหนักจนถึงขั้นเสียชีวิตโอ้โห ไม่อยากเสียชีวิตอ่ะถึงขั้นตายกันเลยเหรอ โอ้ย ถ้าเขาขอความช่วยเหลือเราก็ช่วยเขาดีกว่า
โอ้ย ของเต็มกล่องเลยทำไมไม่มีใคร เอาไปทิ้งบ้างเลยวะเนี่ย
สวัสดีครับ
อ้าวไหนก็มาพอดีเลยเอ้ยฉันมีเรื่องให้ช่วยอ่ะช่วยฉันเอาไอ้พวกอย่างนี้ไปเผาหน่อยสิมันเต็มกล่องไปหมดแล้วต้องเอาของไปใช้เนี่ย
ครับ โอ้โห เผาเหรอ
ฉันเอาไปเผาเก็บเก็บเราช่วยหน่อยได้ไหม
เอาได้ครับได้ครับ
เออดีมากดีมากอ่า
อ่า
เก็บเก็บ
ทราย ทรายนี้เหรอ โอ้ย มีทรายด้วยอ่ะ
เก็บไปดีเก็บไปดี
ครับครับครับ
ทำอะไรกันอ่ะ
พอด
เก็บของง่ายมาช่วยกันเก็บของเร็ว
ี ใช่มันมีทรายด้วยอ่ะ
เอาไปเผา เอาไปเผาเร็วหยิบหยิบเร็วหยิบเอาไปเผา
เฮ้ยทราย
ครับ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 
โอ้ยของเยอะหมดเลย
โหยาเสพตุงยาเสพติด เผาให้หมดเลยดงตามมนุษย์ดงตามมนุษย์ โอ้ อะไรวะเนี่ย ตำรวจแสดงว่าตำรวจคนนี้เป็นคนดีเนี่ย
เอาละ เอาละเดี๋ยวฉันจะออกไปรอข้างนอกนะพวกนายไปหาไฟแช็กให้หน่อยแล้วกันนะ เราจะไปเผากัน
เอ้ยแล้วทรายหายไปไหนหมดวะ ทรายหายไปไหนหมด
อยู่อยู่ในตัวของฉันอะสามอันอะ
อ๋อ สามอันเหรอ โอเค โอเคโอเคพอดีเลยครับ พอดีมีไฟแช็กหรือเปล่าครับ
ไปเช็คเหรอเฮ้ยเดี๋ยวไปดูในห้องกันแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขยะวางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปดูในห้องให้นะ
เฮ้ยนี่ อย่าบอกนะว่านี่มันก็ใกล้มืดแล้วมันมืดแล้วนี่ว่าโหท้องฟ้ามันคงจะมืดแน่ๆเลย เฮ้ย รีบทำแล้วรีบนอนดีกว่า นี่ครับขอไฟแช็กหน่อยครับมีไหม
แป๊บนึงนะเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่ไฟแช็กไฟแช็กอ่า
ขอมาครับ
เอาไปใช้ทำอะไรนี่ไฟแช็ก
อ่า เอาเอาไปเผาอะครับ
ฮะเผาอะไรอ่ะ
งั้นจุดให้ผมเลยก็ได้ครับ
อ๋อจุดจุดให้อะครับ
ครับ
ครับครับผม
เอาไปเผาให้หมดเลย
ตรงไหนครับตรงไหน
นี่ครับจุดเลยครับจุดเลย
โอเคครับผมอ่า
เผาให้หมดเลยนี่ไงนี่ไงของ
เผาอะไรอะ
โอเค เขาโยน
โอ้ยจุดไฟแกคุกเดี๋ยวก็ไหม้หรอก
ครับ ครับผม
เอาก็ก็เผาไม่ใช่เหรอครับ
บอกให้มาข้างนอก
เอาขอโทษครับ
เอาข้างนอกสิเผาในคุกมันก็ไหม้สิ
เอาขอโทษครับขอโทษครับ
ยังยังไม่หมดครับผมยังเหลือเม็ดแดงๆอยู่เนี่ยคืออะไรไม่รู้น่ะ
โอ้ย เอามานี่ โอ้ยพวกนักโทษใหม่นี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยคุกไหม้ขึ้นมาพวกแกจะอยู่ที่ไหนเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าโอเค เฮ้ยเผานอก
ก็ไหม้พอดีดิเผาข้างในอ่ะ
ครับครับ
อ่ะฉันเตรียมฟืนไว้ให้ละไฟแช็กมียัง
มีนะครับ
อ่ะโยนของไป
โอเค เผาเลย อ้าวไฟแช็ก
อ่าเผา
ไปอยู่นี่ครับ
ไฟ โอเค
อ๋อ โอ้ทำงานกันดีมากเลยเนี่ยอ่ะฉันมีของรางวัลจะให้ด้วย
ไหนครับ
เนี่ยเอาไปถือว่าช่วยงานฉันนะฉันไปก่อนละเจอกันพวกโทษ
หุย ดีจัง เฉลยกฎข้อที่หก ว้าว เฮ้ยนี่คือกฎข้อสุดท้ายแล้วสินะ กฎข้อที่หก จะมีรูปปั้นตำรวจและในทุกวันเวลาตีสี่ ของทุกวันรูปปั้นนั้นจะหายไปถึงเวลานั้นพวกคุณต้องรีบไปเข้าห้องขังโดยเร็วที่สุดแต่ถ้าคุณไม่ไปไปไม่ทันคุณจะโดนจับได้ให้หาที่ซ่อนตัวเร็วที่สุดและภาวนาให้เขาหาคุณไม่เจอ โอ้ยรูปปั้นอะไรอ่ะ ใช่เหรอรูปรูปปั้นไอ้นั่นเหรอ เราก็เห็นอยู่นะ มันจะหายไปไหมอ่ะ รูปปั้นนั้นมันจะหายไปหรือเปล่า โอ้ยถ้าหายไปเราซวยแน่ๆเลย หายไปหรือเปล่า ไม่หายดีว่าเออรูปปั้นยังอยู่ปกติดีแล้วว่ายังไม่หาย โอเคยังปลอดภัยอยู่ โอ้ย คิดว่าเกือบละเราอ่านเฉลยข้อที่หกดีกว่า เฉลยกฎข้อที่หกรูปปั้นนั้นคือตำรวจผู้คุมที่คอยเดินตรวจตาคอยคุมนักโทษให้คอยอยู่ในห้องก่อนตายและเขาตายเพราะสาเหตุนักโทษหนีออกจากคุกและเขาต้องมารับโทษที่ทำหน้าที่ ตรวจตาไม่ดี โอ้โห ฉันจะโดนเหรอเนี่ย ไม่เอาอ่ะ น่ากลัวรูปปั้นหายไปหายหรือเปล่า เฮ้ย เมื่อกี้ฉันเห็นแวบๆรูปปั้นหายไปแล้ว เออ รูปปั้น
แกจะแหกคุกใช่ไหม
เอ้ยทำไงดีอ่ะ
แกจะแหกคุกใช่ไหม
ทำไงดี
รีบกลับเข้าห้องขัง
เออเออครับครับครับ
ฉันมาช่วย
เฮ้ย เฮ้ย คิดปลอดภัยแล้วอุ้ยเขามาช่วยเราจริงๆด้วย
แกจะแหกคุกใช่ไหม
เออผมไม่ได้แหกครับผมอยู่ในห้องขังครับ ปิดไฟแล้ว
โอเค
ครับ โอ้ยรอดตายไปโอ้ย เราทำงานเสร็จแล้วเฮ้ย โอ้ยคุกบ้าเลยวะเนี่ย เฮ้ย น่ากลัวจังเลย เฮ้ย เขามาแล้วอ่ะ เฮ้ย
เอ้ยฮัลโหล
หืม
ทางทางปลอดภัยแล้ว
ครับ
นายบอกว่านายมีทรายใช่ไหมนายพอจะมีทรายเพิ่มไหมอะ
ไม่มีครับ
โอ้แย่แล้วเดี๋ยวฉันมานะฉันไปหาทรายก่อน
เขาหาทรายทำไมอ่ะ เขาจะทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอยู่ในอยู่ในห้องขังดีๆดีกว่า น่ากลัวนักโทษแบบนั้นไอ้ผู้ขังไอ้ผู้คุมแบบนั้น ครับ
นายอย่าไปบอกใครนะ
ครับ เอ้าคุณมีกุญแจประตูด้วยเหรอ
ไม่อะใช้ไอ้ลวดเอา
อ๋อโอเคครับ
ตามมาตามมาตามมา
คืออะไรอ่ะ คุณจะพาผมไปไหนอ่ะ
อย่าไปบอกใครแล้วกันตามมาเถอะนา ถ้านายอยากรอดจากที่นี่อะตามมา
ครับ
พวกแกแหกคุก
เฮ้ยเขามาแล้วทำไงอ่ะ
โอ้แย่ละ ไม่รู้ไม่รู้แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ยอะไรอ่ะระเบิดเฮ้ยคุณเอาทรายกับ ทรายกับไอ้นี่เหรอ
พวกแก
ใช่แล้วผู้ผสมกันจะได้ระเบิดก้อนหนึ่ง
แหก
อะไรอะครับ
แค่ทางนี้เท่านั้นรีบออกไปเรืออยู่ไหนเนี่ยมันควรมีเรือมารับที่นี่สิ ฉันว่ายน้ำไปที่เกาะนั้นก่อนแล้วกัน
ครับ เรือมีเรือเรือเหรอครับเนี่ย
มีสิฉันสั่งลูกน้องไว้
โอ้ย
เราค่อยมาช่วยเจ้านั่นต่อ
กฎแบบนั้นจะพาเรามาแหกคุกใช่ไหมเนี่ยสรุปแล้วอ่ะ
มันควรมีสิ
เฮ้ยนี่ไงเรือครับ นี่ไงเจอเรือแล้วครับ
รีบเลยนายนายขับเลยนายขับเลย
ครับได้เลยครับปะ ระบุเราจะบอกแล้วคือพวกเราแหกคุกออกไปเหรอครับเนี่ย
ถูกต้องถูกต้องรีบเลยรีบเลย
ครับครับได้เลยครับไปแล้วฉันแหกคุกสำเร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ยคุกมาคุกเป็นอะไรโอ้ยมีผีด้วยผีแล้ววะ